ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM CHANNEL โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงความรักเพียวๆ ก่อนที่จะอธิบายในเรื่องของดวงความรัก จะขอเกริ่นสักเล็กน้อยครับ เพราะว่ามีFC ของผมก็เขียนมาใน inbox นะครับว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่คุยและไม่พูดถึงในเรื่องของความรักเลย ก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมทำดวงรายปักษ์ก็จะมีดวงความรักเข้าไปรวมกับเรื่องของการเงินการงาน เรื่องโชคลาภหรือเรื่องปัญหาต่างๆ แต่ผมมามองว่าเรื่องของความรักนี้เราต้อง พูดถึงในเรื่องของรายละเอียด แล้วมันมีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว ฉะนั้นก็เลยทำคลิปในเรื่องของดวงความรักออกมาเพียงเรื่องเดียวก็จะได้อธิบายในเรื่องของรายละเอียด ในเรื่องของ background ในเรื่องของพื้นฐาน ในเรื่องของต้นทุนว่าเราจะมีคู่ครองเป็นแบบไหน และก็จะเหมาะ กับทำอาชีพอะไรหรือสภาพแวดล้อมนิสัยเบื้องต้นต้นทุนเป็นอย่างไรนะครับ ฉะนั้นใครเป็น FC ของผมก็ ทำความเข้าใจสักนิดนึงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเช่นเคยนะครับ ฉะนั้นเรามาดูคลิปนี้ก็คือคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร หรือเกิดช่วงระหว่าง 16 มกราถึง 15 กุมภาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีมังกรนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิด หรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้ว อาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีมังกรอย่างที่คุณเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสีย หรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้อง ไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่า ชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องของดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับตำแหน่งที่เล็งลัคนาคือตำแหน่งของเรือนปัตตนิแล้วก็เรือนปัตตนิคือเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักแต่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือราศีกรกฎที่เล็งลัคนาราศีมังกรคือดาวจันทร์นั่นเองฉะนั้นคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรก็จะมี คู่ครองไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ก็จะมีลักษณะนิสัยในเบื้องต้นดังนี้ครับเป็นคนที่มีนิสัยนะครับอ่อนโยนอ่อนหวาน มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นนะครับเป็นคนแต่งเนื้อแต่งตัวดูสะอาดสะอ้านดูเรียบร้อยหรือแต่งตัวถูกกาลเทศะที่สำคัญ คนที่ได้คู่ครองนะครับก็จะต้องเป็น ลักษณะนิสัยเป็นคนที่เอาแต่ใจของตนเองเป็นหลัก เป็นคนขี้น้อยใจชอบให้คนพูดจาดีๆชอบให้คนเอาอกเอาใจ take care นะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นคนที่เรื่องเล็กเรื่องน้อยเนี่ยเอามาเป็นประเด็นหรือเอามาเป็นปัญหาฉะนั้นถ้าคุณมีแฟนหรือมีคู่ครองนะครับที่มีลักษณะเป็นแบบนี้อย่างน้อย 60-70% สามารถบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นแฟนเราหรือน่าจะเป็นคู่ของเราส่วนอีก 30 หรือ 40% นั่นก็ต้องมานั่งวิเคราะห์กันดูว่าการดำเนินชีวิตหรือการใช้ชีวิตร่วมกันมันจะยั่งยืนยาวนานมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าดีเทลพื้นฐานต้นทุนก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ เอาล่ะเรามาดูว่าในเหตุการณ์เดือนสิงหาคมนี้ดาวบอกเหตุเกี่ยวกับเรื่องของความรักเป็นอย่างไรจริงๆตำแหน่งของดาวจันทร์เนี่ยต้องถือว่าเดินโคจรในแต่ละราศีค่อนข้างจะเร็วมากเพราะว่าเดินประมาณ2วันครึ่งแล้วก็เวียนครบ12ราศีก็จะเท่ากับ1เดือนโดยประมาณแต่ดาวจันทร์เนี่ยถ้าดูในแต่ละบุคคลก็จะรู้ว่าดาวจันทร์ของตนเองให้คุณให้โทษอย่างไรแล้วก็ดาวจันทร์ไปอยู่ในราศีอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าดาวจันทร์เดินเร็วมากเราเลยต้องไปดูตนุจันทร์ซึ่งดาวจันทร์ไปอาศัยเรือนอยู่นั่นก็คือสิ่งที่บอกเหตุได้ประการแรกประการที่2ถ้าเราไม่ได้ดูดาวตนุจันทร์ก็ต้องดูดาวพระเกตเป็นหลักเพราะพระเกตก็ตัวแทนของดาวจันทร์ด้วยเช่นกันฉะนั้นถ้า ดาวนะจันทร์ของตัวเองไปอยู่ในเรือนราศีอะไรดาวเจ้าเรือนเป็นอะไรก็ไปดูตนุจันทร์ในเรื่องนั้นแต่ถ้าดาวจันทร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนราศีของตนเองก็ให้ไปดูดาวพระเกตแทนฉะนั้นผมจะใช้คลิปนี้ดูดาวพระเกตแทนดาวความรักนะครับแต่ดาวพระเกตในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็ยังตกในเรือนราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนมรณะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรฉะนั้นคนที่มีแฟนมีครอบครัวมีคู่ครองมีคู่ชีวิตแต่งงานแต่งการกันมา จนมีลูกมีเต้าหรือใช้ชีวิตร่วมกันมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนให้ฟังว่าในช่วงจังหวะเวลานี้ดวงความรักอาจจะมีปัญหาเช่นความคิดความอ่านไม่ตรงกันหรือทัศนคติในช่วงนี้อาจจะแตกต่างกันคุยกันไม่กี่คำก็มีเรื่องมีปัญหาทะเลาะกันขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลาหรือคุณกับแฟนคุณตอนนี้อาจจะมีความห่างเหินห่างไกลกันอยู่กันคนละจังหวัดอยู่กันคนละที่อยู่กันคนละประเทศถ้ามันเป็นแบบนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าปัญหาก็จะน้อยลงเพราะว่ามันเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวว่าถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันในทุกๆวันหรือห่างไกลกันมันกลับกลายเป็นเรื่องดีนะครับมันมีแต่ความห่วงใยมีแต่ความคิดถึงเพียงแต่ว่าเวลาที่จะเจอกันมันน้อยแต่ถ้าคนที่ มีแฟนมีครอบครัวแล้วใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนตอนนี้ที่รัฐบาลให้ work from home อยู่ก็อาจจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะครับทั้งเช้าสายบ่ายเย็นนะครับจนดึกจนดื่นหรืออยู่กันเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเลยเนี่ยอาจจะมีปัญหาความคิดความอ่านไม่ตรงกันหรือตำแหน่งแฟนหรือตำแหน่งคู่ของคุณตอนนี้ก็อาจจะมีความเครียดหรือความกังวลใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วคุณก็เครียดตามหรือเป็นกังวลตามฉะนั้นปัญหาตรงนี้ก็จะดีขึ้นหลังจากพ้นวันที่3กันยาหรือตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปฉะนั้นคนที่มีความรักในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ต้องพยายามประคับประคองความรักให้ได้นะครับที่สำคัญคือถ้าไม่มีการตอบโต้นะครับก็จะดีมากเลยทีเดียวอีกคนหนึ่งใจร้อนไม่ว่ากันแต่อีกฝ่ายต้องใจเย็นครับเพื่อจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ชีวิตของคุณอยู่กันได้อย่างยั่งยืนนะครับเรามาดูคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจนะครับในช่วงจังหวะเวลานี้ถ้าคุณมีคนที่คบหาหรือคุยกันมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้แต่งยังไม่ได้จดหรือว่ายังไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันทุกวันในช่วงนี้อาจจะมีความคิดความเห็นอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับหรืออาจจะมีความห่างเหินกันเวลาที่จะเจอกันเวลาที่จะพบกันอาจจะน้อยเกินไปแต่ผมมองว่าถ้ามันไม่ได้อยู่ด้วยกันปัญหามันยังพอคุยกันได้อยู่ถึงแม้อาจจะยังไม่ได้มีเวลาที่จะลงล็อกด้วยกันทั้งคู่หรือเวลามัน ยังไม่ balance กันก็ไม่เป็นปัญหานะครับฉะนั้นตอนนี้ให้ประคับประคองความรักของคุณให้มันผ่านในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมนี้ไปก่อนก็น่าจะดีกว่าแต่ถ้า คบกันแล้วความไม่เข้าใจกันมันสะสมมาก่อนหน้านี้ก็ไม่แน่ครับภายใน เดือนสิงหาคมนี้ถ้ามันทะเลาะกันหนักหรือทะเลาะกันรุนแรงมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่อาจจะจบกันไปหรือเลิกกันไปหรืออาจจะต้องแยกทางกันไปมีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดเลยยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตถึงแม้จะมีคนเข้ามาแต่อาจจะยังไม่ใช่คนที่ถูกอกถูกใจก็อาจจะแค่คุยนะครับแล้วก็ผ่านไปนะครับเพราะว่าอาจจะยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีสำหรับตัวของคุณบางคนอาจจะดีใน 3-4 เรื่องแต่ส่วนที่เหลืออีกหลายๆเรื่องนี่อาจจะไม่ได้ตรงสเปคหรือบางคนอาจจะ มีข้อดีมากเลยแต่เรื่องของอายุหรือเรื่องของฐานะหรือเรื่องของการทำงานการศึกษาก็อาจจะไม่ได้ตรงสเปคอย่างที่เราต้องการมันก็อาจจะยังไม่ได้เจอหรือยังไม่ได้พบคนที่ใช่สำหรับคุณในตอนนี้ฉะนั้นในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีสักเท่าไหร่ฉะนั้นก็ต้องประคับประคองนะครับไปให้ได้ก่อนคนมีครอบครัวก็ต้องรอหลังจากพ้นเดือนสิงหาคนที่คบหากันอยู่ก็ต้องรอให้พ้นเดือนสิงหาแต่ถ้าคนที่กำลังจะหาใครสักคนหนึ่งให้รอในช่วงเดือนกันยาก็น่าจะเจอคนที่ใช่ที่สุดสรุปในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรผมมองว่ายังไม่ได้ดีนักผมให้แค่ประมาณ 60% หรือแค่2ดาวครึ่งเท่านั้นเองฉะนั้นก็ ขอฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับที่หมายเลข 0992129463 ID Line ก็คือภูมิ Astro 3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ